ส,ส,สวัสดีครับวันนี้นะครับจะพาทุกท่านมาเที่ยวที่สวนมะนาวนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นมะนาวพันธุ์ต้นดกพิเศษนะครับจะมาเก็บมะนาวอันนี้เป็นมะนาวช่วงหน้าแรงนะครับผมครับมะนาวหน้าแรงแต่ว่ามะนาวเราดกมากนะครับถ้าลูนากนี้ก็ตอนนี้ก็ลูกละสองบาทแบบนี้นะครับสองบาทถ้าว่าเดือนหน้าเนี่ยลูกนี้ก็น่าจะตกประมาณักสามบาทสี่บาทได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นช่วงปีไหนที่มะนาวแพงๆลูกนี้น่าจะตกกี่บาทครับแพงๆเนี่ยสี่บาทได้มั้ง หบาทเจ็บาทแล้วมาเก็บมะนาวกันครับผมแบบนี้เก็บได้แล้วนะครับโอ้น้ําดีมากมะนาวน้ําดีมากานะครับเก็ววบได้เลยโดกมากครับคุณผู้ชมมะนาวดกมากอดีวันนี้ลูกค้าสั่งเราก็เลยนะเก็บใช้ได้ทุกลูกเลยนีครับก็เก็บมะนาวนะครับถ้า,าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับผ่านมะนาว ที่อยากปลูกมะนาวก็สามารถติดต่อมาได้นะครับตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับด้านล่างนะครับเดี๋ยววันนี้ราสาธิตการเก็บมะนาวให้ดูครับผมแบบไหนถึงเก็บได้นะครับท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่ามะนาวแบบไหนถึงเก็บได้ดูครับเนี่ยให้มันป่องป่องตรงกลางกลางป่องป่องนี่ครับแบนแบนถ้ากลมๆเนี่ยยังเก็บไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าป่องตรงกลางคล้ายๆลักษณะคล้ายๆลูกกันเนี่ยเก็บได้แล้วนะครับแบบเนี้แบบนี้เก็บได้เลยลูกนี้ก็สองบาทนะครับ ตอนนี้ดกมาก,กคุณผู้ชมครับนี่เก็บไปเยอะแล้วนะเก็บไปเยอะแล้วนะอันนี้เป็นมะนาวที่ปลูกหนึ่งปีครับผมก็ดกดูต้นนี้ครับเนี่ยดูอนี้ก็ดกเนี่ยเก็บได้หมดครับผมป่องป่องเนี้ครับจริงปีหนึ่งอ่ะมะนาวมันพวกนี้มันจะเป็นทวายนะครับแตดนดกพิเศษนี้มันจะออกทวายออกดอกทั้งปอีออกลูกให้เราเก็บทั้งปีเพราะไอออกลูกชุดีิเศษเดี๋ยวดอกมันก็จะแซมขึ้นมาให้เราเห็นเรื่อยๆครับผมเนี่ยแบบนี้เก็บได้หมด แกวงขึ้นมาให้เราเห็นเรื่อยๆครับเราก็จะมีขายตลาดทั้งปีข้อดีของมะนาวนี้นะครับคือหนึ่งละเบือกบางเม็ดน้อยน้ําหอมนะครับก็จะเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับคุณพ่อบ้านแม่บ้านที่เอาไปใส่อาหารมันก็จะน้ำหอมก็จะอร่อยะครับทําให้รสชาติอาหารมันเด่นขึ้นอร่อยขึ้นนะครับผมครับเนี่ยเดี๋ยวขอทังหน่อยครับเนี่ยเก็บครับผมถ่ายในถังหน่อยเนี่ยครับมะนาวเก็บง่ายมากครับ ไอเหยื่เกี่ยวกเนี้ยก็ได้ร้อยลูกนะเกีบยได้หมดเลยนะครับมะนาวเราปลอดสารนะครับทําเป็นมะนาวปลอดสารมะนาวินทรีเก็บได้หมดเลยนะครับตก่อนท่านใดสนใจอยากจะปลูกนะครับก็โทรมาติดต่อผมได้นะครับสอบถามนะครับโทรมาเพื่อแลกเปลี่ยนทัศนคติกันแลกเปลี่ยนความคิดกันเผื่อใครมีไอเดียดีๆนะครับผมเดี๋ยวไปดูต้นข้างหน้ากันครับผมครับ เก็บได้นะครับลูกป่องๆแบบนี้เก็บได้หมดเลยครับเนี่ยเก็บเก็บลูกว่าสองบาทครับเนี่ยลูกว่าสองบาทใส่น้ําจิ้มใส่ส้มตำเนี่ยโอ้สุดยอดมากครับมะนาวพันนี้ครับเก็บได้เลยนี่มาดูต้นนี้ครับคุณผู้ชมเห็นตอนที่มันติดลูกแล้วเรายังไม่ได้เก็บนะครับเนี่ยต้นนี้ยดูครับแล้วช่อเก็บได้หมดเลยนะครับ จริงวันนี้เรามีออเดอร์เข้าเยอะนะครับจะเก็บวันนี้ก็ประมาณสี่พันสี่พันลูกนะครับอาทิตย์หนึ่งจะเก็บสามวันนะครับก็ตกอาทิตย์หนึ่งก็หมื่นกว่าลูกนะครับเนี่ยเด้หมด้ยน้ําดีมากครับเนี่ยแบบนี้เอ่อเก็บได้ครับลูกไอช่วงตรงกลางป่องๆเนี่ยครับเก็บได้หมดเลยนะครับเปรล้วนะครับเอ่อคุณผู้ชมทุกท่านนะครับหรือเกษตรกรท่านใดนะครับที่สนใจ อยากจะปลูกนะครับอยากจะปลูกมะนาวโทรมาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรติดต่อไว้ด้านล่างนะครับผมให้เบอร์โทรติดต่อไว้ทางด้านล่างนี้นะครับผมนยครับผมลองดูนะครับจะปลูกเอ่อไว้ที่บ้านนะครับห้าต้นสิบต้นก็ไม่ต้องซื้อแล้วครับไม่ต้องซื้อมะนาวก็มีมะนาวกินตลอดทั้งปีแล้วเพราะพันนี้มันเป็นถาวรจะออกทั้งปีหรือว่าท่าในใดจะทาเป็นอาชีพนะครับปลูกร้อยต้นสองร้อยต้นห้าร้อยต้นหรือพันต้นสองพันต้นก็สามารถโทรมา สอบถามข้อมูลได้นะครับโทรมาสอบถามข้อมูลเรื่องต้นทันได้ครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ